3,500รวมส่งนะครับผม สวัสดีทุกท่าน พอดีอยากจะปล่อยกล้องตัวนี้นะครับ มันเป็นกล้องซูมไกลนะครับ ของโซนี่นะครับผม ใช้งานได้ คือ 90% อะทั้งหมดนะครับ 90 เลยล่ะนะครับ เพราะว่ามันจะมีคำว่า error แค่นั้นเองกับกันสั่นแค่นั้นเองที่มันมีปัญหานิดนึง ไอ้ปัญหาหมายความว่ามันขึ้นมาเฮ้ยเราจะงงไหมแต่กันสั่นนะครับ ถ้าเราแตะอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะสั่นมันก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไปแตะกล้องแบบเนี้ยเพราะมันซูมไกลขนาดนี้นะครับ มันใช้ได้นี่บันทึกตลอดนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ เห็นไหมครับก็จะได้ยินเสียงทั้งเสียงที่ผมถ่ายของเขาด้วย แล้วก็ไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ ใช้งานได้ คือ 90% อะทั้งหมดนะครับ 90 เลยล่ะนะครับ เพราะว่ามันจะมีคำว่า error แค่นั้นเองกับกันสั่นแค่นั้นเองที่มันมีปัญหานิดนึง ไอ้ปัญหาหมายความว่ามันขึ้นมาเฮ้ยเราจะงงไหมแต่กันสั่นเนี่ย ถ้าเราแตะอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะสั่นมันก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไปแตะกล้องแบบเนี้ยเพราะมันซูมไกลขนาดนี้นะครับ มันใช้ได้นี่บันทึกตลอดนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมใช้ได้ ทุกอย่างปกติ มีกันสั่นหน่อยเดียวที่ผมว่าต้องให้ค่อยๆถือเดินถ่ายไม่ใช่ไปบลึ้มๆนะครับ แล้วก็เวลาใส่ก็ขาตั้งกล้อง นะครับผม พอเราใส่ขาตั้งกล้องแหงนขึ้นไปเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็สามารถที่จะฟิป เห็นไหมมันจะออกในลักษณะนี้ เราก็ดูนะครับผมถ้าเราไม่มองเนี่ยนะ ไอ้ตัวนี้ติดนะครับไม่ใช่ไม่ติดนะครับ เห็นไหมฮะ นู่น มันติดนะมันไม่ใช่ไม่ติดนะครับผมแต่มันกดตรงนี้ไอ้สมัยก่อนมันต้องกดตรงนี้ เนี่ยครับพอกดปุ๊บจอมันจะดับมันก็จะติด viewfinder นะครับ แต่ถ้าเกิดดูจอแล้วก็ดูอย่างนี้เนี่ยถือว่ายังครบสมบูรณ์อยู่แต่ก็เอาไปตั้งถ่ายทำคลิปเนี่ย สบายนะครับไฟล์ออกมาสวยโทนของโซนี่ก็ถ้าใคร ใช้อยู่ก็จะรู้ๆนะครับผมแต่ผมมันชอบสดๆนะครับสีจ้าดๆนะครับแล้วก็ได้ทำหลายคลิปนะครับต้นหลายๆลังที่ผมไป เลยผมก็ใช้ตัวนี้ด้วยไปตั้งเสียบ power bank ไว้ข้างล่างนะครับ จนการ์ดนี่แทบเต็มนะครับผมมันก็ไม่อยู่บันทึกอ่ะ ง่ายๆมันไม่เสียเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้แต่มันซูมได้50คูณนะครับเนี่ย สภาพยังกิ๊กอยู่นะครับ แค่เราอย่าไปถือเวลาเอ้ยมันมีกัน ถืออย่างเงี้ยมันการถ่ายทำถืออย่างเงี้ยมันก็หมดท่า ก็ค่อยๆหน่อยนะครับผมเวลาเห็นไหมเวลาเขาแสดงละครอะไรเงี้ยเขาก็ค่อยถ่ายไปนะครับส่วนซูมก็ขาตั้งกล้อง นะครับตั้งให้มั่นเลยแล้วก็ซูมไป แล้วก็ไม่ต้องไปถือซูมเดินซูมอย่างเงี้ยที่ไหนก็หมดครับผมไอ้มันต้องใช้ขาตั้งกล้องเวลาซูมนะครับ ปล่อยครับผมมัน <laughs> หลายตัวจัดลูกๆก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ อันนี้หัวปีนะครับผมเดี๋ยวดูภาพจริงมัน อันนี้จะซูมนิ่มนะครับผมเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ ผมชอบแบบอย่างเงี้ยคือไม่ได้ไปชอบกล้องถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งอะไรเงี้ยนะ คือเราเดินป่าบางทีเราไปเจออะไรที่มันไกลๆอย่างเงี้ยหรือว่าเจอเหตุการณ์อะไรไกลๆอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็ถ่ายได้นะครับ โน่นนะครับ 3,500 รวมส่งนะครับผม <laughs> อันนี้คือภาพกลางคืนนะครับ โซนี่ตัวคูณ50อ่ะไม่ได้น่าเกลียดหรือว่าขี้เหร่อะไรเลยนะ <laughs> ดีหมดนะ นี่เป็นไงป้า ปล่อยไหมอ่ะ
ซื้อมาแล้วจะขายทำไม
เสียดายเงี้ย
ก็ไว้เนี่ยวันหนึ่งมันต้องได้ใช้
ตรวจจับใบหน้าป้าเลยนะ นี่ตรวจจับใบหน้าป้าเดี๋ยวก่อนนะ
อย่าเยอะ ซื้อมาแล้วก็เอาไว้ใช้ไปเถอะ เงิน 3,500 ขายไปใช้แป๊บเดียวก็หมด ถ้าเป็นของมันก็ยังอยู่
เนี่ยตรวจจับใบหน้าป้าขี้บ่นนะครับดูนะข้างหลังจะเบลอร์น้องๆเนี่ยตอนนี้ตรวจจับใบหน้าป้าอยู่ไอ้ตัวนี้มันดีตรงนี้ไหนมันก็โอเคอยู่ จบข่าว